นั่นแหละครับ ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ เบ็ดนะครับที่ผมมาปักไว้เมื่อคืนนะครับ โดยเหยื่อ กล้วยยางแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดสามสิบเก้าตานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมี ปลาติดตะกี้ตัวนะครับ มาดูมาดูมาดูอันแรกก่อนนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับนี่นี่นี่สายอยู่นี่ สายอยู่นี่ สายตึงๆอ่านะครับ ตัวแรกก็เป็นปลาไหลนะครับตายแล้วนะครับพี่น้อง เป็นปลาไหลนะครับปลาไหลกินเหยื่อกล้วยยางด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับผม ครับ <coughs> มาดูตานี้นะครับก็มีปลาจอนทิศหนึ่งตัวนะครับแต่ตัวเล็ก ตายเลยนะครับ นี่ นี่ ตายแล้วนะครับ แต่ก็ยังกินได้นะครับปลาช่อน โอเคครับเดี๋ยวไปดูตาต่อไปครับเอาละครับ ตานี้ติดอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับนู่นนู่น มีการดึงอยู่ครับดึงดึงดึงอยู่นะครับปล่อยปล่อยอยู่ นี่นี่ นี่ปลาช่อนติดอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยกล้วยยางได้ป้นครับตัวนี้ไส้ก็ไม่ใหญ่นะครับ ยังเป็นอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตาต่อไปครับผม กับ <coughs> ตานี้มีกิ่งไม้กระยับอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวขนาดไหนนะครับแต่ว่า เอ่อสายเบ็ดกระตุกอยู่นะครับตัวนี้ โอ้โห ช่วยๆเลยครับ เดี๋ยวผมก็อย่าตั้งกล้องเลยยะ โอ้โหใส่ขึงลูกได้พี่น้อง แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ยังเป็นอยู่นะครับยังเป็นอยู่ นี่ นี่ครับใส่ช่วยแล้ว อุ้ยครึ่งโลได้นะครับตัวนี้ คลื่นเลยนะครับคลื่นเยอะเลย ครึ่งโลได้นะครับ <laughs> เนี่ยกล้วยยางไม่ทำให้ผิดหวังครับ นี่โอเคครับเดี๋ยวไปดู ตาต่อไปกันครับผมครับ <coughs> ขอติดอีกหนึ่งตัวนะครับ เสียดายตายแล้วนะครับพี่น้องตัวเต้าเลย โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปเอาหัวนะครับ อยู่นะนี่ครับ ตายไปแล้วนะครับ <laughs> ตัวด้วยนะครับกลึงดูได้แล้วนะครับตัวนี้ โอเคครับไปดูตาต่อไปครับ เอาละครับก็มีติดอีกหนึ่งตัวนะครับใส่ช่วยแล้วนะครับพี่น้อง แต่มันตายแล้วนะครับเนื่องจากว่า <laughs> ไม่ได้มาดูตอนกลางคืนนะครับป้อมปักไว้เมื่อคืนก็มาดูตอนเช้าทีเดียวเลย ป้าวินกิ่งไม้นะครับ <coughs> นู่น เพิ่งตายนะครับเพิ่งตายเมื่อตอนเช้า ตัวยังนิ่มๆอยู่เลยครับ เดี๋ยวครับ มาคนเดียวครับวันนี้ ไม่ได้ปะโกงกูปูมาครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ช่วยเลย นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูตาต่อไปครับผม ครับใส่ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตานี้นะครับ ผมเห็นมันตึงๆนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวครับไม่ดูปลาได้นะครับติดอยู่นะครับ เอ็นตองเก้าเก้าอยู่ โอ้โห ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ช่วยกึ่งลูกได้นะครับ อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือเดียวด้วยนะครับ โอ้ขึ้นมาก่อนครับ ขึ้นมาก่อน โอ้โห เป็นปลาดุกใจช่วยนะครับ นี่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  นี่เป็นปลาดุกน่าจะเป็นดุก ดุกดุกด่างนะครับดุกด่างปลาดุกด่างนะครับนี่นี่นี่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับผม ปลาดุกนะครับปลาดุกสวยๆเลย โอเคครับผมไปดูกันต่อไป เบ็ดก็เหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มีติดอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะครับเมื่อกี้ผมไปก็ มีการดึงนะครับมีการดึงใต้เบ็ด ไม่รู้ว่าใช่ไหมมาลุ้นกันนะครับ ไอ้ตัวแต่นิดตาย นี่ครับ โอเคครับไปดูกันต่อไป เบ็ดกลองก็ไกลจะหมดแล้วนะครับ ตานี้มีติดอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอ้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับว่าน่าจะตายแล้วนะครับ น่าจะตายแล้วนะครับ นี่ตายแล้วจริงครับนี่ โอ้โห ตัวใช่ช่วยช่วยเลยนะครับตายไม่เลย ตัวนี้ผมว่าประมาณออกขีดได้นะครับ ออกขีดเจ็ดขีดได้นะครับ เสียดายมากเลยครับ ตายจะได้แล้ว โอเคครับไปดูตาต่อไปครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ ก่อนนะครับนี่ปักเบ็ดนะครับปักเบ็ดเนี่ยเบ็ดพุ่มนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับเบ็ดแบบนี้นะครับสามารถกัน นะครับพวกขโมยที่ว่าจะมาดูเบ็ดเราได้นะครับ เราปักไอ้จมดินไปเลยนะครับไอ้ ไอ้มัน ไอ้มันไอ้เตรียมเตรียมนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องจำให้แม่นนะครับว่าเราปักไว้ตรงไหนบ้างนะครับ แต่วิธีนี้คือการพวกขโมยได้ดีนะครับ เอาเลยครับมาดูผลงาน มาดูผลงานเนี่ยพี่น้อยนี่ เสียดายนะครับไม่ได้มาดูตอนเมื่อคืนนะครับ ถ้าได้ดูตอนเมื่อคืนนี่คือสุดยอดเลย โจรนะครับนี่นี่ ใจของตายไปแล้วนะครับ ตายถือใส่ช่วยช่วยพี่ครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ย ตัวอย่างมั่ม สี่ตัวนะครับโจร ตัวนี้เป็นอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็มีดุกใจงามหนึ่งตัวด้วยนะครับ ปลาดุกนะครับนี่นี่ ดูใจนะครับนี่ ปูนานคือถือว่าโอเคนะครับ เบ็ดสามสิบเก้าตานะครับได้ปลาไหลมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โจรไซเล็กๆอีกสี่ตัวนะครับ อ๋อเนี่ยครับปูนานวันนี้นะครับ จริงตัวเล็กๆนี่ถ้าว่ามันติดเปลือกปากนะครับผมจะปล่อยนะครับแต่นี่มีมันกลืนตุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ เบ็ดปนีได้พ้นนะครับ เอาความยาวข้องไส้เบ็ดก็ประมาณสัก สักเม็ดอานะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ดึงไปตรงอื่นด้วยนะครับ อ่านะครับนี่ปูนานวันนี้นะครับ สุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง โอเคครับ อ่าปักเบ็ดด้วยเหยื่อตากวาก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็รอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ นะครับผมก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ